สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนอยู่กับผม บาสเดินป่าพาหลอน ก็วันนี้พวกผมไม่ได้ไปไหน ไม่ไกลมากเท่าไหร่ก็ ไกลอยู่ นะ ก็วันนี้พวกผมมากันทั้งหมดสองคน ก็จะมีพี่เบิร์ดนะ พี่เบิร์ดตอนนี้ก็ อยู่ด้านหลังเบิร์ด
ครับผม
เร็ว
สวัสดีครับพี่พี เอฟ ซี
ครับ ก็วันนี้พวกผมมากันทั้งหมดแค่สองคนนะ ก็เราได้กลับมาเอาชีวิตรอดตรง กระต๊อบ
ดูหมอกนะ
ของ
ดูหมอก
คุณลุงเหมือนเดิมนะ
มากเลย
ที่คุณลุงได้ให้ผมกินทุเรียนกัน ก็ อาการผมก็เพิ่งตื่นนะ
บรรยากาศไปด้วย
ก็โอเค คลิปนี้ก็ขอพี่ๆเพื่อนคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และอย่าลืมกดกระดิ่ง
น้องบาสไม่ใส่รองเท้ามาเหรอ
เพื่อจะไม่ได้พลาด ไม่มีแบบขาดครับ
เอารองเท้าน้องบาสเป็นขาด
ก็โอเคครับ ขออนุญาตเดินทางกันก่อนพี่ๆเพื่อนก็
เราก็เดินทางมาเรื่อยๆเนาะบาสเนาะ
ใช่ครับ ก็ตอนนี้ฝนก็ได้ตกนะ ก็โอเคครับ ขออนุญาตเดินทางกันก่อนนะเบิร์ดนะ
ครับผม
ไปครับ ใช่ครับ ไปครับ ก็ระหว่างทางก็จะเหมือนมีฝนตกด้วยนะ
ฝนก็ได้ตกลงมาเล็กน้อย ใช่ไหมบาส
ใช่ครับ
เป็นไงอะ ตรงนี้เนี่ยนกเงือกนกเงือกเนี่ยค่อนข้าง
เยอะ เยอะนะ
เยอะนะป่าเนี่ยเอาง่ายๆคือยังอุดมสมบูรณ์นะบาสนะ
อืมรองเท้าใครไม่รู้ก็ขาดเหมือนกัน
ไม่รองเท้าแขนขาดไปแล้วนะ
อืม
โอเคนะ เดี๋ยวเราก็เดินทางกันต่อเรื่อยๆนะบาสนะ
ใช่ครับ
เพราะบรรยากาศรอบๆก็
เป็น
สดชื่นสดใสสะอาด
เลยจามอ่ะ
ก็แหละ
เมื่อคืนนะ
ไป
ไปครับ พี่ๆเพื่อน ตอนนี้เราก็เดินทางกันใกล้ถึงกระต๊อบคุณลุงแล้วนะ ก็พี่เบิร์ดก็เดินนำหน้าเลย ก็ผมก็ไม่ได้ใส่รองเท้ามานะ รองเท้าผมก็ได้ขาดไปนะพี่วินเพื่อน ที่ขึ้นมารอบนั้นนะได้ขาดไป คือแบบพื้นถนนมันลื่นนะพี่วินเพื่อนก็ แบบมันก็ขาดเลย ก็ทีนี้ผมก็เลยไม่มีรองเท้าใส่แล้วนะ ระหว่างเราเดินทางก็คือต้องระวังแตนมาก
ต้องระวังแต่นะบาสนะ
ใช่ครับ
ดูให้เป็นเป็นต้นอ้อนะบาสนะ
ใช่ครับ
ต้นข้างหน้าก็จะเป็นดงหญ้าคาหนาเลย แล้วไผ่ไผ่ไผ่ผ้าใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ไผ่ผ้าเนี่ย ล้อมรอบเลย นะครับพี่เอฟซีเดี๋ยวก็ นี่ ธรรมชาติแบบโอ้โห อุดมสมบูรณ์
สวยงามเลย
ดูข้างล่างมัน
ก็จะมีลูกไม้นะ
ลึกลง
อยู่เต็ม
เดี๋ยวลึกลงไปเลยนะ เราก็เดินทางต่อเรื่อย
ครับผม
โอ้โห
ดูเต่าล้างนะ
ป่านะ เยอะมากเต่าล้างโอ้โห เนี่ยอุดมสมบูรณ์มากเลยเอฟซี
เต่าล้างนะ
โอ้โห ไม่รู้จะพูดคำไหนเลย ครับ
ต้นเต่าล้างดกมาก
เลย
ต้นใหญ่
นี่ผมก็ ดูดิ ดูป่ะดู เขียวสุดยอดเลยอะ
ดูนะ คือก็จะเข้ามายังไผ่ยาวนะไผ่ยาวนะ
โคตร ได้กินทุเรียนคุณลุงไหมบาส
ได้กินครับ
ทุเรียนคุณลุงเนี่ยโชยจมูกเลยนะพี่เอฟ
ใช่
ซี
ไปนะครับพี่พี่เพื่อนเลยนะเบิร์ดเนาะ
โอ้ ใช่เยอะมาก
นี่
ลุยกันต่อครับ
คืออยู่ทางนี้ก็แบบแสงมันสะท้อนนะ ไม่ค่อยเห็นโอเค
โอ้โหพูดจะไหนเลยดู
ขออนุญาตเดินทางก่อนดูนะ
โอ้ถ้าไม่มาสัมผัสกับตัวเองเนี่ย
พี่เพื่อน
ไม่มีโอกาสได้รับรู้แบบนี้แน่นอน
ถ้าไม่ได้สัมผัสเองก็จะไม่รู้บรรยากาศเลย
นะครับ
น่าอยู่
แต่ก็ต้องระวังข้าง
ใช่ ระหว่างเราเดินทางก็จะเกิดความลื่น
ข้างไม่ถูก แล้วก็ความแฉะ
ทำให้
ลื่นมาก
กางเกงเลอะ ก็ลื่นถ้าล้มทีก็เลอะทั้งตัวเลย ใช่ไหมครับ
โอ้ ธรรมชาติ
ดู บรรยากาศพี่ๆก็
ทางค่อนข้างแฉะ
ใช่แฉะมาก
แล้วก็ลื่นมาก
ลื่น โอ้ย
อ่า
เกือบแล้วผมเกือบได้ลงไปนอนอยู่กับต้นอันนี้นะพี่ๆเพื่อน
ต้องเดินโคตรระวังเลยนะเนี่ย
ต้นอ้อนะ
ถ้าไม่มาสัมผัสกับตัวเองเนี่ยคือไม่มี ไม่มีบรรยากาศแบบนี้แน่นอนแล้ว
ไม่มีบรรยากาศ
มองไม่เห็นในเมืองนู้นเลยอะ เพราะว่าพี่เรียกซีนั้นนะเมืองแล้วนะ โอ้
คือมองไปเห็นในเมืองนู่น
อยู่ที่นี่ต้องขนาดไหนนะ
ใช่ครับ
โอเค
ไปครับ พี่ๆเพื่อน let's go ครับ
ก็คือ
ก็คุณลุงเหมือนจะได้ทำไรเปล่า
จะทำที่
ไม่รู้นะแต่มันโล่งๆอ่ะ
มีต้นไม้ต้นใหญ่ไหมต้นใหญ่น่ะ
ก็คุณลุงน่าจะ
แกก็จะไม่ตัด
ผมคิดว่าเขาน่าจะปลูกข้าวนะ
ข้าว
อืม
แบบเป็นข้าวกันเหนียว
ใช่
คือผมก็เรียกไม่ถูกนะว่าเขาเรียกว่าเบื้อภาษากะเหรี่ยงคือข้าว นะครับแบบเป็นข้าวเขาอะนะบาสเนาะ
ใช่ครับ
ตามดอยที่เขาปลูกกันเลย นะครับที่เรียกปีปีนึงได้กินครั้งเดียวเหมือนกัน ครับเลยนะ ไปหาลุงกันเลยดีกว่าบาส
ใช่ครับไป พี่ๆเมื่อเราได้ลงมากันแล้วนะ ลุงโจครับ โอเคก็ ลุงโจเขาอยู่นะเบอร์เนาะ
อยู่นะครับ
คือถ้าไม่อยู่นี่คือทุเรียนหายเนาะ
หายดิ ขนาดลุงแกอยู่ทุเรียนยังหายได้
ใช่ ไปครับพี่ๆเพื่อน คือเดินต้องระวังลื่นมากคือผมก็จะไม่มีอะไรจับถือ มีดอยู่นะ
ทุเรียนกองอ่ะ
โอ้โห มีคนมากินเนาะ
น่าจะมาซื้อด้วยแหละเพราะลุงแกก็ขาย
ใช่ ใช่ครับ
แต่พี่เอฟซีที่แบบ กินแบบไม่เก็บไม่ได้เพราะว่าคุณลุงแกไม่ คอยเก็บแบบทุเรียน แกไม่ปีนเอ่อปีนเบ็ดเอาง่ายๆคือแกรอให้หล่นเหมือนคนโบราณดูดิ ทุเรียนแต่ละลูก
เต็มเลย โอ้ พี่เบิร์ดไปดูสองโอ้โหสองลูกนั้นเป็นล้มเลย
มาได้มั้งโจ
ก็ไปมือแล้วมึงมึงก็
ไหนก็ตัดฟืนนะพี่เอฟซี
เช่เช่เชียมันจะ
เฮ้ยแปะ
นี่ทุเรียน เริ่มเลยพี่พี่
แทงเคแทงเคเรานี่ได้แล้วก็มา
อันนี้ก็คุณลุงก็จะทำเหมือนแกงนะก็โอเคครับขออนุญาตนั่งพักกันก่อนครับกับข้าวเราก็ได้เสร็จ
ไม่ได้ต้มมาม่าละบาท
ไม่ได้ต้มครับ นี่นะ
อืม
น่ากินมาก
นี่กระเจี๊ยบต้มกับไข่
ก็จะมีทุเรียนด้วยนะคุณลุงให้เรากินนะ
โอเคครับ เดี๋ยวสิ
ไปกินเลย
ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ
ขออนุญาตกินข้าวกันก่อนนะเบิร์ตเนาะ
ครับเดี๋ยวก็กินกัน อืม แป๊บนึงนะพี่ เอฟ ซี นี่
จวด
เอามา ดูพี่อ่านเถอะ นี่นะ อืม นี่นะ อืม อร่อยมากๆเลยนะครับพี่พี เอฟ ซี โอเคครับเดี๋ยวไงนะผมก็ขออนุญาตกินข้าวกับน้องบาสก่อนนะครับพี่พี เอฟ ซี
ใช่ ผมได้รับประทานอาหารกันเสร็จแล้วนะเบอร์นะ
ครับผม
ก็คิดว่าเดี๋ยวเราจะนอนพักกันนะว่าไม่รู้ว่าค่ำคืนนี้เราจะได้พบเจอกันหรือเปล่าเราก็ได้รับประทาน ทุเรียนนะแล้วก็ข้าวพี่เบิร์ดก็เพิ่งมากินข้าวนะผมก็ได้กินไป
ก็กินพร้อมกันเดี๋ยวเพิ่งมากินเนี่ยมีเบอร์แล้วมาบ้าง
เอ้ามึงมากินอีกรอบหนึ่งไง
เป็นรอบแรกก็กินด้วยกันยังไง
ก็โอเคครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเราจะนอนพักแล้วเนาะ
อืม
ก็ตอนนี้พี่เบิร์ดก็เล่นเกมแบบปัญญาอ่อนมากเลยนะครับเกมนอนครับ น่าสงสารมากครับพี่พี่เพื่อนไม่มีสัญญาณครับ ผมก็ไม่มีอะไรเล่นครับต้องดูอาจารย์เบิร์ดเล่นอย่างเดียวเลยครับน่าสงสารมาก ก็โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันครับพี่พี่เพื่อนในค่ำคืนนี้ไม่รู้ว่าเราจะได้พบเจออะไรกันหรือเปล่าโอเคครับฝากติดตามไปด้วยนะครับพี่พี่เพื่อนโอเคครับพี่พี่เพื่อนคือตอนนี้ก็เป็นเวลา สองทุ่มแล้วตอนนี้เราก็จะ นอนพักกันแล้วนะ ก็พี่เบิร์ดได้ขึ้นไปยังบนเปลแล้วแต่ผมก็ต้องไปเปลผมแล้วนะ ก็โอเคครับเดี๋ยวเราจะนอนแล้วใช่ไหมเบิร์ด
ใช่ครับ
โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันในยามดึกอีกรอบหนึ่งพี่บีเพื่อนครับโอเคครับไว้เจอกันครับก็ตอนนี้ผมได้มานอนยังบนเปลผมก็คือเปลผมก็จะอยู่โล่งๆเลยนะ ผมก็นอนกันคือหนาวมากตอนนี้เป็นเวลา สามทุ่มแล้วพี่วินเพื่อนลมพัดหนาวมาก ผมก็จะคิดว่าจะขึ้นไปเอาผ้าห่มนะ ตอนนี้พี่เบิร์ดบอกว่าแกจะแบบ ไปหาดูปลาหาดู กุ้งนะไม่รู้ว่าจะเจอไหมแต่ดูๆ โอ้ยหนาว คือนอนไม่หลับเลยอ่ะพี่วินเพื่อน ลม ลมพัดตลอดเลยนะเบิร์ดเนาะ
แค่เนี่ยไปเลยครับ
ก็โอเคพี่พี่เพื่อนเดี๋ยวไว้เจอกันครับ จับกุ้งนะพี่เบิร์ดบอก พี่ชูถ้วยครับ ก็จะ เอาขวดไปดีกว่า โอเคแป๊บนึงนะพี่เพื่อนเดี๋ยวผมจะ ตัดขวดแป๊บนึง นี่ ก็คิดว่าจะหากุ้งไปย่างกินนะ
เออลูกค้าค่อนข้าง เอา
ไว้เถอะมันขอพับขากางเกงนะ
เอาครับเลยแค่ตรงนี้
โอ้ยนี่นี่นี่พี่พี่เพื่อน เจอแล้ว นี่นะ อุ้ย ไม่ได้นะครับ หายหมดเลย นี่ตัวใหญ่นะนี่นี่นี่ ดูนะมันงีบมือผม ไม่ทันอีกแล้ว คือมันไวมากเลย เจอไหม
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่นี่นี่ เดี๋ยวปะ
ตัวเล็ก
มึงได้ตัวใหญ่ปะ
ไม่ได้ไม่ทัน
เนี่ยตัวนึงตัวใหญ่
ไหน
ใหญ่ปะเนี่ย
ตัวเล็ก โอ้ยตัวใหญ่ครับ
ฮะ ไหน
นี่
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่จริง เริ่มเลยปะ จับมือเลย ตัวโคตรใหญ่เลยพี่ เอฟ ซี
ถือนะ
ไปไหนนะ นั่นแหละ ได้ปะ เรียบร้อยไหม
ไม่ได้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่นี่นี่
ตอนมันเมาน้ำเอาเลย ได้แล้ว ตัวนึง
เรียบร้อยครับ นี่
อุ้ยกบอะไรเนี่ยบาส
ดีนะแหละ
กบเริ่มเลย
ดีนะแหละ
ไม่รู้กบอะไร
ไม่รู้ ดีเบอร์
จะไปถามนะเขาอืม
ดีเบอร์
อืม ตัวมันเริ่มเลย
ไม่แพ้เหมือนกันนะกุ้งครับ
กบกบอะไรครับพี่พีเอฟซี
นี่
ตัวค่อนข้างใหญ่เลยนะ
และ ผมก็จะหาไปย่างกินนะ
บาส ก็ไปถามน้องนะ
ไอ้นี่อีกตัวหนึ่งเบิร์ด
กบเหรอ
เออ
ไหน
โอ้เธออยู่
ตัวใหญ่ป่ะ
เนี่ยอยู่ใต้เนี่ย
จับดิ
เดี๋ยวพ่อเงี้ยเดี๋ยวพ่อ
เอาจับ งั้นจับไปนี้กู เขาเรียกกบขาสั้นป่ะ ไหน ไหนแล้ว
อยู่ใต้เนี่ยเมื่อกี้ ไม่เจอ โอเคพี่วิ่งไปแป๊บนึงนะผมขออนุญาตพับขากางเกงก่อน นี่ตัวนึง
ไหน
เนี่ย ต้องลงไปข้างล่างอะตัวใหญ่ นี่ตัวนึง อือหืออุ้ยหลุด
บาสมาขึ้นมาทางนี้อ้อมทางนู้น บาส บาส
อืม อะไร เฮ้ย เบิร์ด เบิร์ด เบิร์ด
ตัวเดิมแม่งขึ้นมาดิ เร็วๆ ฮะ
ฮะ
ว่าใช่นะ เนาะ
เออ
ตัวเดิมเลย
เออ
เฮ้ย
มันทำอะไร
ตัวสูงจังวะ ให้มันสูงผิดปกติเหรอวันเนี้ย มึงเป็นใคร
ตัวใหญ่มาก
มึงยังไม่พูดไปเกิดอีกเหรอ
ใครวะ
ดีใจพ่องครู เรียกกูคุยต้อง
ห้องวะ ท่านั้น
มาเลือกพี่ ชูพี่เยอะๆสิโมโมกูเยอะๆมันลีนะ แล้วก็มึงเนาะ
เออเบิร์ด เดี๋ยวถ่ายชูสิไม่ใช่
เฮ้ย วัดเก็บไว้แถวนี้ก่อน หาอะไรปิดดีวะ เชฟ วัด เนี่ยปั๊มที่เราจะไปไหมอุด เอาวะ
นี่ชูสิตามี
เดี๋ยวมันนี่นะนี่จะจีบเพียงเดียว ได้เลยวะ
เดี๋ยวมากูดิ
ไหนวะ เดี๋ยวจ้า เฮ้ยเฮ้ย เพียงเดียวยัง เดี๋ยวจ้ากูอยู่ ไอ้บาส เฮ้ย
พี่เบิร์ดเป็นไรไม่รู้นะ พี่เบิร์ดเป็นไรไม่รู้นะพี่พี่เพื่อน บัส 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 คือผมก็จะลองเดินตามไปเรื่อยๆนะ มันชี้หน้าผมอะ ไป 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 ไปเลยนะ ไปเลยนะ เอาไปดูพี่เบิร์ดพี่พี่เบิร์ด ไปนะ เบิร์ด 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 เบิร์ด
เป็นไรวะ เอาบ้านพาอยู่กูมาอยู่นี่ได้ไงวะ
หืม
บนหัว เออ ไอ้บาสช่วยกูด้วย
เป็นไร
กูเป็นอะไรไม่รู้
ฮะ
ออกไปบาส
อ๋อ อ๋อ
ไอ้บาส
เออ
ช่วยกูด้วย
เบิร์ดอะไร ขี้ท้องท้องสักเคยวะ เบิร์ดอะไร เรียบร้อยครับ อยู่ๆพี่เบิร์ดก็มีอาการ เหมือนอะไรไม่รู้นะ ใครรู้คอมเมนต์กันมานะ พี่เพ่นะสมูเชอไอเย็นนกูไรอะ พี่เบิร์ดเป็นไรไม่รู้นะ อืม
บาส
ไปถอยก่อน
เขากลับก่อนพากูไปหาลุงเขาก่อนเร็ว
กลับ เอา เร็วเร็วเร็ว ขี้ท้องโย
ไกลไกลเออไกล
ไปก่อนเลยมึงอะนำ
นำไปไปเนี่ยแหละไป
ไป
ควบคุมสติไม่ค่อยได้บาสเร็ว
เป็นไรวะ หน้ามืดมากตอนเนี้ย ไม่รู้ รองเท้ามึง กบ กบ กบพี่พี่เพื่อน ใครรู้นะคอมเมนต์กันมาว่าพี่เบิร์ดเป็นอะไรนะ เฮ้ย อ๊อฟ เบิร์ด
จับดิ
พ้องวะ
นี่
เคฟขออนุญาตกลับไปบอกคุณลุงก่อนนะ ฝนตกนะพี่วินเพื่อนหมอกคือสวยมากเลย เต็มเลยนะนี่ครับผมให้ดู คือเมื่อคืนที่ผมนอนตรงนี้คือไม่ไหวนะหนาว ก็ตื่นเช้ามาผมต้องขึ้นไปนอนบนบ้านนะนี่สวยมากบรรยากาศ ก็จะมีเสียงทุเรียนด้วยนะเมื่อเช้าหล่นเลยได้ยินแต่ผมก็ไม่ได้ลุกขึ้นไปเก็บ ก็นี่ฝนยังตกอยู่เลยคือบรรยากาศสวยนะ หมอกดิพี่พี่เพื่อนเต็มเลยอ่ะถ้า จะขึ้นไปข้างบนอีกก็จะเป็นจุดชมวิวเลยนะถ้าไปตอนนี้ก็คือหมอกสวยงามมากเลยครับมากันได้นะพี่พี่เพื่อน ก็บรรยากาศสวยนะข้างบนถ้าใครแบบชอบพวกแคมปิ้งอย่างนี้ก็แบบ แบบชอบ ธรรมชาติขึ้นมาทางนี้ได้จุดชมวิวนะหมอกคือสวยงามเลยข้างบนก็โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเก็บข้าวของก็เตรียมตัวกลับบ้านกันก่อนครับตอนนี้พี่เบิร์ดก็เริ่มเก็บของแล้วนะพี่ๆเพื่อนโอเคครับ โอเคนะพี่ๆเพื่อนตอนนี้พวกผมได้เก็บข้าวของกันหมดแล้วนะ ก็เราคิดว่าเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วก็แบบฝนตกนี้ถ้าได้นอนนะพี่วินเพื่อนคือโคตรขี้เกียจลุกเลย แต่ก็ต้องลุกกลับบ้านนะ ก็ อย่าลืมนะที่ผมบอกพี่ๆเพื่อนไปถ้าใครชอบแบบธรรมชาติที่ชอบแคมปิ้ง ขึ้นมาแบบจุดชมวิวได้นะเบิร์ดนะ
ครับ
ก็คือบรรยากาศตอนนี้ข้างบนผมคิดว่าน่าจะสวยมากก็คือดูจากข้างล่างก็คือหมอกเต็มเลยนะนู่น สวยแล้วก็ด้านนี้ก็จะมีหมอก
อ๋อแล้วเวียดนาม
ก็เมื่อคืนนะพี่เบิร์ดได้เป็นอะไรก็ไม่รู้นะก็ได้พบตัวอะไรก็ไม่รู้ เราก็จะกลับบ้านกันแล้วก่อนกลับบ้านเราก็ได้
พอแล้ววันนี้ก็เดินไป
ทุเรียนมาอีกลูกหนึ่งนี่นะ เหรียญก็โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปถ้าผมไปทำคลิปที่ไหนผมก็ฝากพี่ๆเพื่อนติดตามกันด้วยนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับเบิร์ตสวัสดีนะ
สวัสดีครับ
โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าครับพี่ๆเพื่อน